อืม อธรรมปราบอธรรม คืออะไรวะ
ก็คืออธรรมปราบอธรรมไง คือการที่เอาสิ่งที่ไม่ดีมาปราบสิ่งที่ไม่ดีไง
อะไรวะไม่เห็นเข้าใจเลย
หัดศึกษาเรื่องของพระองค์ท่านซะบ้างจะได้รู้ว่าท่านเหนื่อยขนาดไหน
พี่ ผมไม่เข้าใจนะ
ฮัลโหลครับ ใช่ครับ จานยาวเหรอครับ มีอะไรอะครับ อ๋อครับผมเราจานยาวอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ห้องใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวผมเอาไปส่งหมดคาบผมเอาไปส่งครับ ครับสวัสดีครับ จานยาวจะมาแล้วเหรอ จานยาวบอกให้รวบรวมสมุดกลุ่มเราไปส่ง เออเดี๋ยวไปส่ง หมดคาบ
เออเพื่อนนะไปไหนไปด้วยกันไหม
ไปหมดเลยใช่ปะ
ไปหมดเลยไปหมด
ไปหมดไปด้วยกัน
เฮ้ยก็รวมๆกันไปส่งคนเดียวก็พอมั้ง
เฮ้ย
เนี่ยส่งพากันไปส่ง
เฮ้ยอะไรเพื่อน
ไม่ไปเหรอ
ก็ไปคนเดียวก็พอ
เพื่อนกันก็ไปทั้งหมดนี่แหละ เดี๋ยวไปซ้อมบาสเหรอ
เออ
ไปเว้ย จานยาวไปส่งที่ห้องใช่ปะ ใช่
เหมือนเดิมวะ
แหมไปส่งก็ไปส่งกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เอา
เอามาเพื่อน
ทำไมเขาเพื่อนอะไรวะ
ร้องเพลงคำว่าเพื่อน ต้องไปด้วยกันดิ โอ้เพื่อนกัน
เพื่อนกันมันดีอะนะ
เกินเวลามาเยอะละยี่สิบนาทีแล้วเนี่ยไม่ต้องขึ้นดีกว่ามั้ง
เออขึ้นไปครูเขาว่าดีไปดีกว่าเล่นบอลดีกว่า
ฮะ
แล้วไหนบอลอะ
เออวะ
อยู่สนามไงแม่ถามมาได้
เล่นอะไรอะ
เล่นเฟซอยู่เนี่ยจามทินเขาบอกเนี่ยให้เอาสไลด์งานไปปริ้นเนี่ย
โอ้ปีนี้อีกแล้วอ่ะ
เออ
ใกล้หมดคาบยังอ่ะ
จะหมดแล้ว
เออเดี๋ยวหมดคาบแล้วออกไปปริ้นกัน
โอเค
คิดว่าให้ปริ้นงานนะ มั้งตอนนี้ก็
เห็นนายาบอกอะ
เอาเหรอปริ้นไงวะปริ้นปริ้นสีปริ้นขาวดำ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้สนใจเลย
ไปถามเพื่อนเอาแล้วกัน อืม ฮัลโหลครับแม่ ฮะ โดดเรียนเหรอ อ๋อ วันนั้นไปส่งงานแม่เลยขึ้นช้า ครับไปส่งงานจริงๆ ครับแม่ ครับ ครับ ครับทีหลังผมจะไม่ทำอีกครับแม่ โอเคครับ ครับผม
เป็นไรอ่ะ
แม่ดิรู้ว่าโดดเรียน
แม่เอ๋เหรอวะ
เออ ขำเหรอให้เรื่องตลกเหรอ
โอ้โทษไม่รู้ว่าเครียด
เออคนไม่เครียดเลย
ก็บอกแล้วให้ไปคนเดียวพอ คำสอนของพ่อหัดเอามาใช้ซะบ้าง บริการรวมกันที่จุดเดียวอ่ะ ไม่จำเป็นต้องไปส่งงานส่งงานทุกคนรวมไปคนเดียวก็พอแล้วคนที่เหลือก็ขึ้นไปบอกครูว่าเพื่อนไปส่งงาน
นี่สุริยะเป็นคนดีจริงๆ
แหมหลอกทำไมนายะ
เราอะเคยเป็นเด็กไม่ดีมาก่อนก็ต้องกลับตัวกลับใจมาเรียน
อุ้ย รู้สึกแปลกๆอะเนี่ยโดนระยะสอน
เอ้าเขาเรียกอธรรมปรับอธรรมไงคือการที่เอาสิ่งไม่ดีมาปราบสิ่งที่ไม่ดี เหมือนเราอะ เคยไม่ดีกลับใจก็ต้องเข้าใจคนไม่ดีกว่าคนดีมาสอนดิ เป็นอีกหนึ่งคำสอนของพระองค์ท่านไง
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง หลักการของพระองค์ท่านใช้ได้กับทุกคนจริงๆขอ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
จีดขายับเหงื่อเลดเชดส้นสูงกระจาย ยับไม่ยับชนแก้วก็โหดยับไม่ยับอย่ากลัวผัวโกรธยับไม่ยับกาโวกาโหดยับไม่ยับแม่โวยโวยโวย